สีนี้ล่ะ เดี๋ยวเด้อ สีนี้สวยไหม
อ้าสวย
สีนี้งามบองามบอ
สวยอันนี้
แม่ซื้อเด้อ
เอาไหมจะลดให้ ถ้าจะซื้อนะเอาอยู่บอ
มันไม่รู้เรื่องเลยเอ๋ย
เอาบอ
มันมีรู้เรื่องจริงเรื่องมีหูจักฮัก
เอาเขายังรู้จักตัวสวยอยู่ไหนนี่นี่ใต้นี่เอาไว้ใส่นอนนี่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 
สวย
ไม่รู้
ฮะ
โอ้ย
มีลมบ่อนี่นะ
นี่นี่หนู
เอา งามอยู่บ่ล่ะนี่นะ
เอออยากเรียน
มันมักสีแดง
โอ้ไม่ใช่ <laughs> เพิ่นมักอันนี้ นี่แล้วว่ะ
เออ
หันก็รู้จักอันงามแต่ล่ะ เออ
สวย
ตัวนี้ใช่ไหม ไปบอกแม่นะเจ็ดสิบบาท
บอกแม่ซื้อเด้อ
ใส่ได้ เด้อเมื่อบอกอีแม่เด้อ เงินเดือนออกวันไหน
สองเดือน
หืม
สองเดือน
สองเดือน เดี๋ยวดูกางเกงให้ ตัวเรื่องงาม เอ้าทรงอันกางเกงนี่ตัวเรื่องงาม
แย่นะ
ป้าแม่ชอบตัวนี้ แม่ แม่มักตัวนี้
มันมีหลงอีลาเข้าขาเดียวมันกับเลยนั่นล่ะ
ไม่หลม
หลงอีลา
แต่ตัวนั้นน่ะคือใหญ่ไงที่ตัวเองใส่อยู่นะ อืม
หน้าท้องกับพี่ลึก
ไปลดหุ่นก่อน เราค่อยจะใส่ตัวนี้ได้ เข้าใจไหม
ได้นะ
คืออายุงเนาะทำการกับอายุง
บ้าอายงเหงือกกว่านี้ ไต่จ่อยลงบ่ล่ะ ลงลงจากโล
ไม่ได้พบ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะเขาเลยนะ
ไม่ได้พบ
ห้าสิบหกโอ้ยมิเซอร์เด้อเฮายังเจ็ดสิบแล้วนะห้าสิบหก
เก้าสิบหกก็คืออยู่เนาะเก้าสิบหก
เก้าสิบหกหรือห้าสิบหก หึ ห้าสิบหกนะทำยายใจนะยายใจนะห้าสิบหก
เออยาใจห้าสิบหก
โอ้
เก้าสิบหกสิบ
ห้าสิบเจ็ดอันนี้นะ
หึ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด ป้าเบาก็อุ้ยอี หมายอุ้ยใหญ่ก็ตาย
ฮ่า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 
อีทอีทเดสาอีทไทยคือไอ้
น้องน้องเหรอ
ไออีทนั่นน่ะไออีทนักเรียกว่านัก
ไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สวยนะ
ก็
เขาเห็นอันนี้นะเห็นได้
อืมอยู่เซอร์
นี่นะ
สิเลอ
มันสีแดงเนี่ย
ฮันเดสีแดงเนี่ยเอามาไว้นี้ สิเลอไปแล้วบ่
มันสีแดงไหน
เดี๋ยวนี่สีแดงนี่นี่งาม เอาไว้เสิร์ฟบุญพระเวทดีนา
เขามีอยู่
มีสีเพอ
เขามีอยู่
บ่
สีอันนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
มันสวยสุด
ซื้อน้ำเพอ เพิ่นซื้อน้ำเพอ
โอ้ยโหแล้วแล้ว
ฮะ อ๋อซื้อยูล้อเขายูล้อมา
โอ้เขาซื้อนิ้วล้อมามี
อ๋อซื้อตัวละจากบาท
ไม่ส่งชุด ส่งชุด
อืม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 
นี่ไม่ส่งชุด
อ๋อได้สองชุดอันนี้ซื้อในอีแม่นี่นะซื้อร้านเอ้ยนี่นะ
เออเนาะ
อืม
ลืม
อ่ะเซอร์นี่เดี๋ยวเอาเซอร์นี่ซื้อร้านไผ่
เดี๋ยวนี้ละ
เซอร์นี่แหม
เออ
จ้ะ
มีผม
ของผม
บอกตัวเลย ร้อยหนึง ร้อยเห็นอยู่มันอยู่ข้างๆร้านเอ้ยฮัน แล้วป่ะ
โอ้ยนุ่งเสื้อหอนนะใต้เอ้ยอมปุลูอยู่